สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูของเราจะเป็นเมนูไก่นะคะ มาดูวิธีทำพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นตั้งหม้อให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เราจะผัดกระเทียมก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำเป็น อีกเมนูหนึ่งที่ไม่ใส่ ของเราเราจะไม่ใส่เทียนจังเราจะใส่เป็น คันจังนะคะเป็นแกงจืดแบบใส่คันจังแทนค่ะ เนื้อไก่ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเติมในส่วนของเครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ ของเราก็จะมีพริกไทยป่นนะคะทุกคน ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ เติมในส่วนของ เครื่องปรุงของเราก็จะเป็นแบบของสไตล์เกาหลีนะคะ อันนี้ก็เป็นทาชิค่ะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เกลือก็อยู่ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ถูเล็กหน่อย โอเค แล้วก็ผัดคลุกเคล้าค่ะ กลิ่นนี่หอมมากๆค่ะ ปล่อยให้เขา เข้า เนื้อเข้าเครื่องปรุงก่อนนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นซอสกลิ่นไก่หอมมากๆค่ะ เราจะใส่ในส่วนของ เนี่ยค่ะ ผักของเราเราจะเป็น ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกของถั่วเหลืองนะคะ ต้มให้สุก ถ้าไม่สุกตรงนี้เขาจะแข็งนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะไม่เหมือนถั่วงอกที่เป็นถั่วเขียวนะคะ ตรงนี้ใครจะตัดออกก็ได้นะคะ ของเราล้างให้สะอาดกินได้ทั้งรากนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ เพิ่มสีให้กับไก่นะคะ เราเอา น้ำซอสของเกาหลีนะคะ จะเป็น ชิ้นคันจังนะคะ ลงไป 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ สีจะออกมาสวยมากๆค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆ แล้วเราก็จะนำถั่วงอกที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาลงไปค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำมาเติม รอให้เขาสุกก็สามารถรับประทานได้ค่ะ แล้วก็โรยต้นหอมอีกทีค่ะ วันนี้ของเราจะเป็นหอมต้นเล็กนะคะ โอเค แล้วเราก็เติมในส่วนของน้ำลงไปนะคะ นำไปต้ม แล้วก็แค่นี้ค่ะ แล้วใส่หัวไชเท้าเพิ่มเข้าไปก็จะยิ่งอร่อยนะคะ ขอไปเตรียมก่อนนะคะ หัวไชเท้าเราก็จะหั่นนะคะ หั่นไม่ต้องหั่นชิ้นหนามากนะคะ ก็หั่นชิ้นเล็กๆ จะได้สุกง่ายๆค่ะ มีดของเราเล็กไปหน่อย เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้ แล้วก็ไปวางเลยค่ะ แล้วก็นำฝามาปิดค่ะ รอให้เขาสุก แล้วมาดูกันอีกทีค่ะ ดูกันค่ะว่าไก่ของเราสุกดีหรือยัง อันนี้ก็ขึ้นมาดูนะคะ เนื้อไก่ของเราเปื่อยยุ่ย น่ารับประทานแล้วค่ะ แล้วก็ผักของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะให้ทุกคนดูนะคะ สีของน้ำแกงก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เติมด้วยผักนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมค่ะ โรยต้นหอม แล้วก็คนให้เขาสุกนิดนึงก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคนคะ